เนื่องจากขอเท้าความก่อนนะคะเนื่องจากเฟิร์นเนี่ยก็อยู่ในวงการของสายสุขภาพมานานนะคะ และเราก็มีความประสบความสำเร็จนะคะในการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์ในเชิงสุขภาพมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านเส้นผมลดผมหลุดร่วงแบรนด์ลาวาไทยแลนด์นะคะ แล้วก็นาฬิกาเพื่อสุขภาพนะคะเป็นสมาร์ทวอชนะคะทำให้เราเล็งเห็นความสำคัญนะคะในเทรนด์ของสุขภาพนะคะ และอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเทรนด์ของนวัตกรรมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ นั่นก็เลยเป็นที่มานะคะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะแบรนด์ชื่อว่า List นะคะ ซึ่งตัว Product แรกที่เรากำลังจะ launching ออกมาก็คือ List Flora ซึ่งเป็นตัว Synbiotic นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรไบโอติกและร่วมกับพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งเราได้ถูกคิดค้นนะคะ แล้วก็ต่อยอดมาจากงานวิจัยทางการแพทย์โดยเฉพาะเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
แบบนี้เราต้องทำการ research ก่อนไหมคะว่าความต้องการของลูกค้าในตลาดตอนนี้ชอบสินค้าความสวยความงามหรือเพื่อสุขภาพมากกว่ากัน
ค่ะก็จริงๆเราทำการ research นะคะเนื่องจากว่าเราทำผลิตภัณฑ์สายสุขภาพมาโดยตลอดนะคะเราก็จะเล็งเห็นในกลุ่มที่รักสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะซึ่งตัว Product ตัวนี้เราบอกแล้วว่าเราคัดสรรในส่วนที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะแล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีด้วยซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะในประเทศไทยตอนนี้ที่เราทำขึ้นมาเลยนะคะดังนั้นเรื่องของส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นในส่วนที่เป็นเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายนะคะแล้วก็ปรับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลผิวนะคะลดไขมันรอบเอวด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยเช่นกันค่ะตัวนี้
เรียกได้ว่าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ all in one เลยได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ความงามด้วย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะแก้ไขมาตอบโจทย์ความต้องการให้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะและก็กลุ่มคนที่รักสุขภาพได้อย่างตรงจุดมากๆเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผลิตภัณฑ์จะออกช่วงประมาณสิงหาแอบคาดหวังกับตัวสินค้ามากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆเราก็คาดหวังนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกว่าเป็นตัวแรกในประเทศไทยตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าเราเน้นความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมนะคะตัวนี้เนี่ยทางบริษัทก็เลยทำการคัดสรรเชื้อจุลินทรีย์ที่มีมากถึง7ชนิดด้วยกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวจุลินทรีย์ที่ดีมันมีอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะซึ่งตัวนี้เราเน้นในการปรับสมดุลร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะดังนั้นเรื่องของ side effect ต่างๆที่ทางลูกค้าเคยเจอทั้งเรื่องของ side effect ที่เรื่องของ yoyo effect นะคะหรือว่าเรื่องของผลข้างเคียงนะคะตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะเราก็เลยมีความคาดหวังว่าตัวนี้เนี่ยเราจะทำการ launching นะคะแล้วก็กระจายไป ทั่วประเทศนะคะผ่านทางตัวแทนจัดจำหน่ายเช่นกันค่ะ
เราวางแผนการตลาดไว้ว่ายังไงบ้างคะในช่วงแรกเลย
ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะอย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์เรานะคะภายใต้แบรนด์ Rich นะคะตัวนี้จะเป็นตัวแรกซึ่งเป็น Rich Flora ที่เป็นออกมาเป็นในนามของ Synbiotic นะคะหรือว่า Pro บวก Prebiotic นะคะตัวนี้เรา plan ในการทำการตลาดนะคะเริ่มต้นตัวแรกนี้นะคะผ่านทางช่องทางตัวแทนจำหน่ายนะคะแล้วก็เราก็จะกระจายทางช่องทางออนไลน์ด้วยเช่นกันนะคะส่วนในลำดับต่อๆมานะคะเราตั้งใจที่จะผลิตอาหารเสริมหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในสุขภาพให้ครบทุกด้านนะคะซึ่งกลุ่มที่เราเน้นเป็นพิเศษในอันดับต้นๆเลยก็คือกลุ่มของผู้สูงวัยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะให้ความใส่ใจในสุขภาพของผู้สูงวัยเป็นพิเศษนะคะและนอกจากกลุ่มผู้สูงวัยแล้วก็ยังมีเด็กแล้วก็วัยอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ
แล้วตลาดต่างประเทศล่ะคะได้มองไว้บ้างไหมเอ่ย
ค่ะ ตลาดต่างประเทศเราได้มองนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีแผนในการที่จะขยายธุรกิจของเรานะคะไปกลุ่มตลาดที่เป็นต่างประเทศมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่า เราให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเราก็เลยมีแผนในการเปิดอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมานะคะในการที่จะ ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ Food Innovation นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีแผนที่จะยกระดับคุณภาพเรื่องของสุขภาพของคนไทยได้ดีขึ้นแล้วก็มีการใช้ทรัพยากรไทยนะคะเพื่อไปสู่ตลาดสากลค่ะ
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากถึงช่องทางการติดต่อสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าข้อมูลตามไปได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้วเราเข้ามาได้ที่ list เลยนะคะก็เราก็มี plan ว่าจะ launching ออกมาในช่วงสิงหาคมนี้นะคะก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนในการ launching อยู่นะคะยังไงก็ฝากติดตามตัว list นะคะแล้วก็ ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Rich Flora นะคะที่ทางบริษัทและก็ทางทีมงานเฟิร์นตั้งใจในการคัดสรรคุณภาพมาเพื่อคนไทยเลยค่ะ
มี Facebook หรือว่าเว็บไซต์ไหมคะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำนะคะ จริงๆแล้วก็จะเป็นใช้ชื่อนามว่าแบรนด์ Rich เลยนะคะ ภายใต้บริษัท AWB นะคะ ก็คือ Absolute Wellbeing Group นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเก็บ insert หน่อยนะคะ
ขอบพระคุณนะคะได้ค่ะ
เสร็จแล้วบอกนะพร้อมนะ โอเคก่อนอื่นค่ะให้คุณขวัญแนะนำตัวคุณผู้ชมอีกสักรอบหนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญลดารุ่งเรืองกิจจานะคะ ก็เป็น CEO ของบริษัท PKD สยามเซอร์วิสนะคะ
ค่ะอันนี้ถามคุณขวัญอัปเดตกันสักนิดนึงช่วงโควิดที่ผ่านมาธุรกิจเป็นไงบ้างคะ
จะบอกว่าช่วงโควิดนะธุรกิจก็ขายดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าของเรามันจะเป็นออนไลน์เนาะเน้นออนไลน์ แล้วก็ส่วนใหญ่คนจะอยู่บ้านแล้วก็สั่งสินค้ากันเนาะก็จะเป็นพวกทีมงานขายดีมากค่ะ ดูจากยอดขายแล้วก็ เป็นที่ทีมงานมาสั่งเบิกของนะคะ
ค่ะและเห็นว่าเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะล่าสุดนี้ก็จะเป็นตัวสบู่นะคะสบู่ P Herb นะคะจะเป็นเกี่ยวกับสบู่สมุนไพรนะคะก็จะเป็นแบบบำรุงผิวพรรณนะคะแล้วก็ระงับกลิ่นกายอะไรประมาณเนี้ยค่ะเร็วๆนี้ค่ะได้พบกันแน่นอนเลยน้อง P Herb นะคะ
ค่ะแล้วณปัจจุบันนี้ตอนนี้บริษัทมีสินค้าอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ สินค้าเดี๋ยวนะคะต้องให้ผู้
อ่ะ ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเนาะณภัทรรุ่งเรืองกิจจานะคะก็ประธานบริษัท PKD สยามสวิตจำกัดนะคะในเรื่องของสินค้าตอนนี้มีอยู่2กลุ่มนะคะก็คือกลุ่ม Healthy นะคะแล้วก็คือกลุ่ม Beauty ซึ่งกลุ่ม Beauty เนี่ยจะออกใหม่ๆก็คืออย่างที่ว่าน้อง P Herb เนาะจะคลอดเร็วๆนี้นะคะแล้วก็คือกลุ่มHealthy ก็คือดูแลสุขภาพนะคะซึ่งขายดีมากมายนะคะเพราะว่า คนเราเนาะสุขภาพไม่ดีนะคะเกิดจากความเสื่อมเนื่องจากสภาวะกิจ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษต่างๆนะคะฉะนั้นเราต้องดูแลร่างกายเพื่อจะมีอาหารเสริมเพื่อที่จะเข้าไปเสริมในร่างกายเรานะคะสุดยอดมากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะ8ตัวทั้งหมดนะคะ
แล้วการตลาดของบริษัทปีนี้วางแผนว่าไงบ้างคะช่วงครึ่งปีหลังนี้
โอเค
อ่า คุณประธาน
ครับสวัสดีครับผมก่อการรุ่งเรืองกิจจาเนาะนะครับวันนี้ในการตลาดเนาะก็เราก็ได้วางไว้เนาะเป้าหมายของเราก็คือประเทศไทยเราเยอะอยู่แล้วแต่เป้าหมายของเราก็คือต่างประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศพม่าหรือประเทศต่างๆนี่คือเป้าหมายของบริษัทเราแต่ตอนนี้ก็ไปเยอะไหมตอนนี้ก็ไปเยอะแล้วในการที่ต่างประเทศนี่คือเป้าหมายของเรา สิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือประชาชนนะหลายคนยังมามองกับกันแล้วว่ายังด้อยโอกาสอยู่ในเรื่องที่จะอะไรครับพัฒนาตัว ตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าเรื่องต่างๆเนาะทางบริษัทเราก็จะเน้นไปในตรงส่วนนั้นเพื่อพี่น้องเราทุกคนครับ
แบบนี้บริษัทมีวิธีในการดูแลตัวแทนยังไงบ้างคะเห็นอยู่กันแบบเหนียวแน่นรักกันมากเลย
ก็คือการดูแลตัวแทนก็คือเราดูแลตัวแทนให้เหมือนพี่น้องเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะเนาะเราก็จะไม่ทิ้งกันเนาะคือถ้ามีอะไรเราก็จะ train กับทีมงานแล้วเราจะปลูกฝังให้ทีมงานเรารักลูกทีมเราเหมือนครอบครัวค่ะเราจะไม่ปล่อยให้คือสมมติว่าใครที่ก้าวเข้ามาในบริษัทของเราแล้วเราจะไม่ปล่อยให้ใครที่แบบอยู่เดียวดายเนาะเราจะต้องแบบคือเราจะปลูกฝังให้ทีมงานเราหมั่นใส่ปุ๋ยพรวนดิน เนาะถ้าเปรียบกับต้นไม้นะคะก็เหมือนกับเปรียบกับแม่รักลูกอะไรประมาณเนี้ยค่ะให้อยู่กันแบบครอบครัวแล้วก็รักกันแบบครอบครัวค่ะ
อยากฝากอะไรถึงเหล่าตัวแทนไหมคะ
ก็ จะฝากตัวแทนเนาะสำหรับรางวัลที่ประสบผลสำเร็จมาได้นั้นทุกรางวัลก็คือจะเป็นความร่วมมือจากทีมงานมากกว่าค่ะเกือบทุกคนถ้าสมมติว่ามีบริษัทหรือว่ามีพาเองคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่าไม่สามารถที่จะสร้างยอดขายได้มากมายขนาดนี้นะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทีมงานด้วยทีมงานทุกคนเก่งแล้วก็ตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะก้าวเข้ามาขอบคุณทีมงานทุกคนที่อยู่กับครอบครัว PKD เสมอมานะคะ
สุดท้ายอยากให้ช่วยฝากช่องทางการติดต่อของบริษัทสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ช่องทางการติดต่อก็จะเป็นติดตามได้ทางเพจ PKD สยามเซอร์วิสไทยแลนด์นะคะหรือไม่ก็เฟซของพาเองขวัญลดารุ่งเรืองกิจจานะคะแล้วก็ สังเกตดูได้จากตัวแทนนะคะจะขึ้นคำว่า PKD แล้วก็จะมีหลายๆทับมากเลยค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอเก็บ insert ก่อนนะคะ
ครับ